ตัวเองรู้จักเหรอ
ท่านโถคนดังจะตายห่า โอ้
จริงด้วยเจ้าพี่ศิลชัยโด่งดัง
ตายแล้วที่หายแล้วกู
ตัวเองไม่เป็นไรหรอกพี่เขาใจดีไม่มีปัญหาแน่นอน
จ๋า รู้แล้วแต่ตัวเองเนี่ย ก็โชคดีไม่น้อย
ทำไมเหรอจ๊ะ
เพราะฉันเอง เป็นมหาเศรษฐีแห่งภูฐาน
มหาเศรษฐีแห่งภูฐาน
ฉันระเบิด แร่ธาตุถ่านหินที่ภูฐานเอามาทำเพชรนิลจินดาที่พวกพี่น้องใส่อยู่หน้าเวที
โอ้โหพูดจริงหรือเปล่า
ใช่
ตัวเองมีชื่อว่าอะไรเหรอจ๊ะ
คนที่ภูฐานเรียกเขาว่า นี่คือชื่อเขาแต่ตัวเอง
ทำไมชื่อตัวเองกระโถนนะ
นี่มันเป็นชื่อเขานะตัวเองตัวเองต้องเรียกชื่อเขาอยู่ในประเทศเขาตัวเองต้องเรียกชื่อเขาชื่อ
ตัวเอง
เรียกชื่อเขาสิตัวเองเขาจะได้ หนัก
เดี๋ยวสินางเอกมันค้ำคอเนาะ
ไม่ต้องค้ำแล้วตัวเองต้องเรียกชื่อเขาชื่อเขาชื่ออะไร
ตัวเองชื่ออะไรขออีกที ชื่อ
เยี่ยมมากตัวเอง
ไม่ทำได้
โอ้โหแต่ว่ามันติดฟันตัวเองตรงนี้ไปหน่อยนึงอะ
มันเคี้ยวอ่ะตัวเอง
นอนเถอะที่รักจ๋า เดี๋ยว จะร้องเพลงกล่อม
ชื่อเพราะนะเนี่ย
น่ารักมาแล้วแต่
นอนได้แล้ว
ชื่อเจ้าตัวก็คุณชื่อพี่ชายก็คุณจะทำอย่างไร
กล่อมลูกด้วยนะ กล่อมลูกด้วย
นอนหลับหรือยัง ร้อยครั้งของพี่ถ้าเจ้าหลับขอให้ฝันดี ฝันถึงพี่นาที ละหน่อย โผล่หน้า ออกมา จงรู้ว่า พี่มายืนคอยเปิดหน้าต่างออกมา สักหน่อย พี่จะคอย ชื่นใจ ชื่นใจ อยากเข้าไปหาแก้วตาก็ท้อ คิดไปหัวใจเริ่มก่อ เก่งว่าพี่มาข้ามตา กูไป เขาจะเป็น
ไปนอนทำไมตรงนั้นขึ้นมานอนข้างบน
ทุกฝีก้าวให้กับเธอเอง
ดูแลดีจริงๆเลย
หลับ หรือยังถ้ายังไม่หลับ เอามือขยับ จับหน้าผากกูโดนพี่ปาดคอแน่พี่น้องกูตายแน่เลย โผล่หน้าออกมาพี่มันโผล่มาฆ่ากูแน่ ให้รู้ว่าพี่จะมาฆ่ากูแล้วกูอยู่ไม่ได้แล้ว กูไปแล้วกูอยู่ไม่ได้แล้ว
รู้แล้วว่าแน่นอนผิดสัญญากับเพื่อนไปแล้วไม่อยู่
กูว่าแล้วมึงต้องหนี
นึกอยู่แล้วว่าต้องหนีตามไป